สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการ Top หก ชัดๆหกทีมครับจะมาหกทีมเน้นๆครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกแปด ครับ มีหกคู่มาฝากครับจาก อ่า ยู ยี่สิบเอ็ด สองคู่แล้วก็ FIFA Club World Cup สี่คู่ครับนี่ครับสโมสรโลก สองคู่ก่อนเลยครับจากฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับผมจัดที่สโลวาเกียนะครับก็มีสองคู่ครับที่จะทำการแข่งขันกันนะครับคืนวันนี้และ สองคู่แรกก็เตะจบไปแล้วด้วยสองทีมเต็งก็ตกรอบไปแล้วด้วยนะครับผมว่าจะเป็นโปรตุเกสหรือว่าสเปนก็ไปแล้วทั้งคู่ด้วยนะครับผม ก็โปรตุเกสนี่พลิกล็อกพอสมควรเลยนะแพ้ฮอลแลนด์ไป ศูนย์หนึ่ง นะครับตกรอบเฉยเลยทั้งที่ก่อนหน้านี้ที่โปรตุเกสในผลงานนี่แบบไฉไลสุดๆจากเสมอฝรั่งเศส ศูนย์ศูนย์ นะครับถล่มโปแลนด์ ห้าศูนย์ แล้วก็ถล่มจอร์เจียอีก สี่ศูนย์ สามนัดยิงไปเก้าลูกแล้วไม่เสียประตูเลยนะครับ พอมาเสียประตูทีนึงนี่กลายเป็นถึงขั้นแพ้และตกรอบเลยนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อ ฝอยทองชุดเด็กไปซะแล้วนะครับอันนี้เป็นฮอลแลนด์ที่เข้ารอบนะครับอัศวินสีส้มชุดเด็ก นะครับส่วนทางฝั่งของอ่าสเปนก็แพ้อังกฤษไป หนึ่งสาม นะครับในรอบแบ่งกลุ่มนี้ถือว่าสะบักสะบอมพอสมควรชนะบุตรวิด มาสองนัดแล้วก็เสมออิตาลีนะครับผมแล้วก็มาเจออังกฤษที่ อ่ามาแพ้เยอรมันนัดสุดท้ายทำให้ได้ที่สองใช่ไหมแล้วมีแค่สี่คะแนนเหมือนจะแย่จะแย่แต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นอังกฤษครับที่ชนะสเปนไป สามหนึ่ง นะครับแล้วก็เข้ารอบไปเจอกับฮอลแลนด์ครับรอบตัดเชือกฮอลแลนด์เจอกับอังกฤษเหมือนบอลยูโรสองพันยี่สิบสี่เลยครับ ใช่แต่นั้นชุดใหญ่อันนี้ชุดเล็ก <coughs> ส่วน โปรแกรมการแข่งขันนะครับคือวันนี้นะครับผมมีสองคู่นะครับเป็นเดนมาร์กกับฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมันกับอิตาลีนะครับซึ่งฝรั่งเศสกับเยอรมันครับเหนือกว่าคู่แข่งทั้งคู่นะครับผมก็คือฝรั่งเศสเหนือกว่าเดนมาร์กอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สเต็ปแล้วก็เยอรมันเหนือกว่าอิตาลีประมาณ ศูนย์จุดห้า สเต็ปนะครับผมก็ จัดไปที่ฝรั่งเศสกับเยอรมันแล้วครับง่ายๆนะครับ มันยังดูแบบมีทรงกว่าคู่แข่งทั้งคู่อ่ะสุดท้ายแล้วเชื่อลึกๆว่าถ้าไม่พลิกล็อกอะไรก็น่าจะเป็นสองทีมที่เข้ารอบนะครับ ก็ ฝรั่งเศสนี่ ผลงานในรอบแบ่งกลุ่มนี่ใช้ได้อยู่ก็คือ อ่าเสมอโปรตุเกส ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ ชนะจอร์เจีย สามสอง ชนะโปแลนด์ไป สี่หนึ่ง ขนาดเจอโปแลนด์ยังโดนยิงหนึ่งลูก นะครับผม นะก็มีตุ๊ปัตตุ๊เป๋มีแบบสะบักสะบอมมีสะดุดบ้างแบบไม่ได้แบบว่าสวยหรูหรือว่าแบบเลิศเลอ perfect แบบโปรตุเกส นะครับเชื่อว่าสุดท้ายแล้วน่าจะผ่านเดนมาร์กได้น่าจะพอมีดวงหรือว่าให้เข้ารอบลึกๆกว่านี้ได้นะครับ น่าจะเป็นฝรั่งเศสที่เข้ารอบครับส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นเยอรมันกับอิตาลีเยอรมันนี่ก็โหดมาก นะครับเอาชนะ สโลวีเนีย สามศูนย์ ชนะเช็ก สี่สอง ชนะอังกฤษ สามหนึ่ง ไม่ธรรมดา นะครับ ผมบอกเลยว่า สุดยอดจริงๆสามนัดยิงกันได้สิบลูก นะครับก็ เดนมาร์กจริงก็ไม่ได้แย่แต่ฝรั่งเศสก็หรูพอกัน ใช่ดีไม่ดีก็อาจจะไปเจอกลุ่มแข่งด้วยทำให้พวกเขานี่ได้แค่ที่สอง นะครับ ส่วนอิตาลีนี่ก็ยิงน้อยครับแต่ก็เสียประตูยากเหมือนกัน นะครับ โอ้พูดตรงว่าจริงๆแล้วคือมันประมาททีมไหนอะไรไม่ได้เลยแต่ถ้าดูตามหน้าเสือแล้วเชื่อว่าเยอรมันน่าจะชนะอิตาลี ผ่านเข้ารอบไปได้และทำให้รอบตัดเชือกครับเป็นการพบกันระหว่างฝรั่งเศสกับเยอรมันครับ ส่วนอีกสายบนส่วนสายบนอีกสายนึงอ่ะเป็นฮอลแลนด์เจอกับอังกฤษสายล่างฝรั่งเศส น่าจะได้เจอกับเยอรมันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอ ลุ้นกันนะครับว่า จะ ทายถูกหรือเปล่านะครับผมผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกวัดกันไปเลย นะครับส่วน ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับหรือฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพสองพันยี่สิบห้าที่จัด ที่สหรัฐอเมริกานะครับ สี่คู่นะครับเอาคู่ที่ เรทต่ำสุดไปหาเรทแพงที่สุดนะครับ สเต็ปถูกไปยังสเต็ปแพงสเต็ปน้อยไปยังสเต็ปมาก นะครับผม ก็คืออ่าเอาฮิลานกับซาบวกก่อนแล้วกันซาบวกเป็นรองเอาฮิลานด้วยนะ อยู่ ศูนย์จุดห้า สเต็ปโดยประมาณ ก็เอาฮิลานตอนนี้ไม่ธรรมดาครับเพราะมีซิโมเน่อินซากี้น้องชายของฟิลิปโปอินซากี้นะครับผมซึ่งเป็นกองหน้าทั้งคู่นะ ในยุค เก้าสิบ ถ้าดูบอลยุคนั้นจะรู้จักพี่น้องคู่นี้เป็นอย่างดีแล้วก็ ซิโมเน่อินซากี้เคยคุมทั้งลาซิโอทีมเก่าตัวเองตอนสมัยตัวเองเป็นนักเตะแล้วก็คุมอินเตอร์และเพิ่งออกมานะครับ ก็เนี่ยแหละครับมาคุมอัลฮิลาลเจอกับซันบวกซันบวกนี่นัดแรกก็ทำผลงานได้ดีครับชนะปาชูก้าไป สองหนึ่ง เป็นทีมเดียวที่ชนะเพราะว่าเรอัลมาดริดก็เสมอกับอัลฮิลาลเองแล้วปาชูก้าก็แพ้ถูกไหมเพราะฉะนั้นซันบวกตอนนี้มีคะแนนอยู่ในมือแล้วครับ สามคะแนน อัลฮิลาลมีคะแนนเดียวเกมนี้เชื่อว่าอัลฮิลาลจะชนะซาบวกแล้วก็จะแซงซาบวก ในตารางคะแนนแน่นอนจัดไปที่อัลฮิลาลครับของซิโมเน่อินซากี้ นะครับส่วน คู่ต่อไปครับเป็นยูเว่เจอกับอัลไอ ไม่ใช่อัลไอยูเว่เจออัลไอไปแล้วถล่ม ห้าศูนย์ เกมนี้เจอวีแดดคาซาบังกาของโมร็อกโกนะครับ ยูเวนตุสก็อิตาลีรู้ๆกันอยู่นะครับผมมีอิกอร์ทูดอร์เป็นกุนซือนะครับผมอดีตนักเตะของยูเว่เนี่ยแหละนะครับอิกอร์ทูดอร์ ก็ดูแล้วคงจะชนะวีแดดแน่นอนแต่เพียงแต่ว่ามันแพงไปหน่อย หนึ่งจุดห้า เพราะว่ายูเว่กินแฮนดิแคปไปแล้วในนัดที่แล้วที่ถล่มเอา ห้าศูนย์ อันนี้อันนั้นไม่มีปัญหาเลยยิงสบายเท้ามากๆเชื่อว่าคงจะแบบไม่ได้แบบชนะขาดอะไรกันทุกนัด นะครับ ผมว่าวีแดดแพ้ไม่ขาดจัดไปที่ยูเว่ชนะ สองหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยก็คือวีแดดเลิกวีแดดนั่นเองแต่ว่ายูเว่น่าจะนัดแค่ สองหนึ่ง หรือ หนึ่งศูนย์ อะไรเงี้ยวุดวิดนะครับจัดไปที่วีแดดคาซาบังกาครับ แล้วก็ คู่ที่สามครับเป็นคู่ระหว่างเรอัลมาดริดกับปาชูก้าหรือมาดริดเหนือกว่าปาชูก้าประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า สเต็ปหรือมันสอง เกมที่แล้วก็ อัลฮิลาลไปทีนึงนะ เรอัลมาดริดไม่ชนะอัลฮิลาลด้วยเสมอหนึ่งหนึ่ง ผมว่าเรอัลมาดริดชนะอยู่แล้วแหละแต่เรื่องของเรื่องคือจะชนะสองแบบนั้นเองเพราะนั้นจัดไปที่ ปาชูก้าครับแพ้ดอกเดียว <laughs> ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็ อ่าอีกคู่หนึ่งครับคู่สุดท้ายเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอัลไอนะครับผมแมนซิตี้เหนือกว่าอัลไอประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม เอาประมาณ สองจุดเจ็ดห้า แล้วกัน สองจุดเจ็ดห้า สเต็ปจะไปที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะถล่มอัลไอ สามดอกได้เป็นอย่างน้อยจัดไปที่เรือใบสีฟ้าครับเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับค่ำคืนวันนี้กับ ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพแล้วก็ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับผมจะจบแล้วนะครับภายในเดือนนี้รู้เรื่องเลยเดี๋ยวรู้เลยว่าใครเป็นแชมป์เพราะมันจะไม่ถึงเดือนหน้าไม่เหมือน ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพรู้ถึงเดือนหน้าถูกไหม โอเคก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ ต้องขอลาไปก่อนนะครับวันนี้จัด top six มาให้แล้วคราวหน้าจะจัดอะไรมารอดูกันสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ